สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Nissan Almera นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Audi Run Flash นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับตามรถครับ อ่านะครับตามรถ Daylight Audi Run Flash จะวิ่งนะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะเป็น turn running นะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับอ่านี่นะไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟต่ำครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Phoenix ProLite นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับสูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถในในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ